สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับสำหรับในคืนนี้ก็หลังจากที่ผมอาบน้ำแล้ว แล้วก็มีงานเข้ามาอีก เอ่อแต่ก็เป็นงานที่เป็นงานเป็นงานเก่าก็มีนะครับ แล้วก็เป็นงานใหม่ที่เข้ามาที่เห็นอยู่ข้างหลังก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ ห้า นะครับ เป็นของท่านสารวัตรนะครับ อยู่สสพอมวกเหล็กนะครับ อยู่บ้านเกิดผมเลย ยังไงก็ขอขอบคุณท่านสารวัตรมากๆนะครับ ที่ เอาลำนี้ จะเอามาติดกล่อง เอช วัน นะครับ บินแบบว่าสบายๆนะครับ กับคน ที่ บินไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จริงๆแล้วบินเก่งหรือบินไม่เก่งไม่สำคัญนะครับ ผมมันสำคัญตรงที่ว่าเราบินแล้วมันเรามีความสุขนะฮะ เราบินแล้วเรามีความสุขกับสิ่งที่เราบินนะครับ จะไม่ว่าจะบินโดรนหรือว่าจะบินเครื่องบินปีก หรือว่าจะบิน อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราบินแล้วแล้วเรามีความสุข ผมว่าตรงนี้มันสำคัญมากกว่านะครับถ้าบินแล้วเรามีความทุกข์แล้วเราจะมาบินทำไมใช่ไหม ใช่ไหมครับอ่าเราบินแล้วเราก็ต้องบินให้มีความสุขนะครับ บินแล้วมันเกิดความทุกข์เราก็ไม่อยากจะบิน นะครับสำหรับวิทยุตัวนี้ก็ขอขอบคุณ จ่าตู่นะครับ จากกาญจนบุรีมากๆนะครับ จัดหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจะมาหาผมที่บ้านแล้วก็ เอาคอมพิวเตอร์นะครับ มาติดตั้งตัวนี้เอาไปให้จ่าตู่ อยู่บ้านนะครับ ฝึกนิ้วฝึกบิน นะครับสำหรับสำหรับตัวนี้ เอส เอ็ม หกร้อย นะครับตัวนี้ ส่วนตัวโปรแกรมผมก็ดาวน์โหลดมา เดี๋ยวผมก็จะไปติดตั้งที่เครื่องจ่าตู่ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่วนของ ฮอ Forza ของจ่าตู่เนี่ย ก็เดี๋ยวผมก็จะซ่อมให้บินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ โดย โดยใช้กล่องเป็น mini K-bar น้ำเงิน อ่ะ mini K-bar เหลืองโทษที ไม่รู้แหละ ผมอ่ะ ผมเห็นจ่าตู่เป็นแบบเนี้ย จ่าตู่มีคำหนึ่งที่จ่าตู่พูดกับผมนะครับ ก็คือจ่าตู่พูดว่า สู้ ผมจะสู้ ผมจะบินให้ได้นะครับ อ่ะ ผมก็ถือว่าผมก็ ช่วยจ่าตู่เต็มที่นะครับ เอา Simulator เอส เอ็ม หกร้อย ตัวนี้ ไปฝึกบินที่บ้านก่อน สักอาทิตย์สองอาทิตย์ หรือแล้วแต่จ่าตู่จะพอใจนะครับ ก็คือบินได้เมื่อไหร่ บินในคอมได้เมื่อไหร่ พร้อมเมื่อไหร่ ก็ค่อยมาบินของจริงนะครับ เดี๋ยวส่วน Forza สี่ห้าศูนย์ เนี่ย ผมจะซ่อมให้มันบินใช้บินได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ตอนนี้มันก็ยังเป็นเป็นซากอยู่ ยังกองอยู่ ก็มีเสียหายไม่กี่จุดหรอกนะครับ ส่วนหางก็ไม่มีอะไร อ่าแล้วก็ลำนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นของท่านสารวัตรนะครับ ที่สพอมวกเหล็กนะครับ วันนี้เอามาให้ที่โรงเรียนเลยนะครับ ที่โรงเรียนที่ผมทำงานอยู่นะฮะ ก็ขับรถมาถึงที่เลย ผมก็ส่งพิกัดไปให้นะครับ ว่าเอออยู่ที่ไหน ท่านสารวัตรก็ แบบไม่ไม่ไม่ก็คือก็มาหาถึงโรงเรียนเลยนะฮะ พอมาหาถึงโรงเรียนก็เอาลำนี้มาให้ ผมก็ ลำนี้จะเป็นกล่องเคบาน้ำเงินนะครับ แล้วก็ผมก็ทำการเซตวิทยุปรับตั้งค่านิดหน่อยแล้วผมก็บินให้ท่านสารวัตรดูนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิป ก็บินแล้วท่านสารวัตรก็ยืนยิ้มนะ <laughs> ดีใจนะฮะ เห็น เห็นฮอที่ที่ท่านสารวัตรซื้อมาเนี่ย คือท่านยังบินไม่ได้นะครับ ก็ผมก็ยกฮอขึ้นมาให้ท่านดูนะครับ ท่านก็ยืนยิ้มใหญ่เลยนะฮะ ก็เห็นฮอมันลอยขึ้นมาแล้วก็ดีใจนะครับ อย่างน้อยแล้วก็เสียตังค์ซื้อไปแล้วก็ยังเห็นมันลอยขึ้นมาได้ แต่ว่า ท่านสารวัตรอยากจะบินได้เองนะครับ ก็ ผมก็จะทำให้โดยติดตั้งกล่อง เอช วัน นะครับ ตอนนี้ผมก็สั่งกล่องเรียบร้อยไปแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวจะติดตั้งให้กับวิทยุ Fly Sky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ วิทยุอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ วิทยุ วิทยุอยู่นี่นะฮะ นะครับ วิทยุของ ท่านสารวัตรก็นี่ครับตัวนี้ Fly Sky ไอ หก เอ็กซ์ ซึ่งเป็นวิทยุยอดนิยมนะครับ ใครๆก็ใช้กันนะฮะสำหรับตัวนี้ ซึ่งผมเองผมยังใช้นะฮะ แต่ผมใช้เล่นเครื่องบินปีก แต่ถ้าผมเล่นฮอ สาม ดี เนี่ย บินหงายท้องตีลังกา หรือว่าจะบิน รีวิวให้เพื่อนๆได้ดู บินสอนเบสิกพื้นฐาน ผมก็จะใช้เป็น ที สิบสี่ เอส จี นะครับ เพราะว่าถ้าใช้เป็นฟูตาบ้าเนี่ย ในความรู้สึกของผมนะฮะ ก็คือมันจะมีความแม่นยำติดนิ้ว มันเหมาะที่กับ มันเหมาะจะเอาไปบินแบบว่าเป็นแบบ หงายท้องตีลังกา หรือว่าบินเป็นแบบเข้าท่าออกท่าอะไรอย่างนี้นะครับ ฝึกเบสิกพื้นฐาน แต่ว่าถ้าเป็นวิทยุตัวนี้ผมแนะนำให้เอาไปเล่นเครื่องบินปีก หรือไม่ก็เล่นเป็นฮอที่บินแบบพร็อพเดินทางนะครับ มันจะ มันจะคือมันมันก็จะโอเคกว่านะครับ ถ้าเกิดว่า คนไหนที่เล่นวิทยุตัวนี้บินบิน สาม ดี ได้เนี่ย ผมว่าแต่ผมก็ไม่เคยลองนะ แต่ก็เคยมีคนทำนะ นะครับ บินแบบเป็น สาม ดี แต่ว่าในชีวิตผมสักครั้งหนึ่งผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องได้ลองนะฮะ แต่ไม่รู้จะเมื่อไหร่นะฮะ ตอนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะว่าง <laughs> ถ้าถ้าใครที่อยากให้ผมลองก็ ก็เมนมาทางด้านล่างดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมมีฮอที่แบบพร้อมที่จะตก พร้อมที่จะแบบจะเสียหายเนี่ย ผมก็อาจจะเอาวิวตัวนี้มาลองบิน สาม ดี ดูนะฮะ ดูดิว่ามันจะโอเคไหม ลองเข้าท่า pirouette flip ดู TikTok ข้างหรือว่าอะไรเงี้ย ลองเข้าท่าหนักๆดูนะฮะ ดูซิว่ามันจะตอบโจทย์ได้ดีไหม เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวต้องลองยังไงก็ติดตามรับชมนะฮะ คลิปต่อๆไป แล้วก็สำหรับเจ้าตัว Ally ห้าห้าศูนย์ นะครับ ก็คุณยุทธ วิทยุมาถึงผมแล้วนะครับ เป็นวิทยุ ที สิบสี่ เอส จี นะครับ ใส่ซิลิโคนใสๆสีขาวแบบนี้เลยนะฮะ แต่ว่า receive ไม่ได้ส่งมา receive ให้ผมซื้อใหม่ก็ใช้เป็นของ Cooltech ดี ลำเนี้ย ก็ อ่าเป็นลำที่ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับ กับ Align ห้าห้าศูนย์ ลำนี้ก็ได้มาจากลูกค้าอีกคนหนึ่งซึ่งเอามาปล่อยในราคาที่ อ่าย่อมเยานะครับ ซึ่งคุณยุทธก็ได้ซื้อแล้วก็โอนตังมา แล้วก็ ส่วน Goblin ห้าร้อยเนี่ย ผมตอนแรกผมก็ว่าจะปล่อยอยู่นะ ที่ผมบินอยู่ แต่คิดไปคิดมาก็ ผมเอาไว้บินให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่า ก็ เดี๋ยวผมขอเวลา <laughs> เดี๋ยวผมขอเวลาตัดสินใจสัก อาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมบินแล้วมันเข้ามือแล้วก็มันก็ไม่อยากจะเปลี่ยนนะฮะไม่อยากจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือถ้า ผมจะเอาไว้เองมันก็ ผมก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่แต่ก็จะดูว่า มันจะคุ้มไหมนะครับ กับการที่ผมจะเอาหออีกลำหนึ่งเข้ามาบิน เพราะว่าช่วงนี้โควิดยังไงก็ใช้จ่ายก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็ตามจริงวันเนี้ย ผมจะมาคุยเรื่องหางนะครับ ให้เพื่อนๆ เหลือเวลาอีกประมาณ เอ่อสักขอผมผมผมขอเวลาสักเจ็ดนาทีแล้วกันเจ็ดหรือแปดนาที คลิปนี้ก็จะมีความยาวประมาณสักสิบนาทีกว่าๆเนาะ อ่ะ มาเริ่มหัวข้อคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ไหนๆก็ อ่า ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟัง มีคำถามเข้ามาเยอะมากนะครับ กับเรื่องของหางนะครับ หลายคนน่ะ อ่าโทรมา ทักมาปรึกษานะครับว่า หางผมมันฝืด หางผมมันโบกบินแล้วมันโบกโบกมันมันมันไม่ค่อยแน่นนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือหลายๆอย่าง จริงๆแล้วเนี่ยวันเนี้ย ผมจะมาคุยเรื่องหาง ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ หางของเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบที่ผมสังเกตมานะ มันจะมีอยู่สองแบบ มันจะมีแบบที่หนึ่งก็คือเป็นแบบ ดี เอฟ ซี นะครับ เป็นแบบ ดี เอฟ ซี ดี เอฟ ซี เนี่ยก็คือมันก็จะประกบบนประกบล่างนะครับ ก็คือตัว ตัวที่ควบคุม tail slide ให้มันโยกไปมานะครับ มันจะมีประกบบนประกบล่างก็เรียกว่าตัวก้ามปูนะครับ แล้วก็ส่วนแบบที่สองก็จะเป็นแบบเป็นตุ้ม แค่ประคับประคอง มันจะมีตัว L นะครับ เป็นตัว L อยู่ข้างล่าง แล้วก็จะ ไปเกี่ยวกับตัว ball link ที่อยู่ข้างล่าง tail slide นะครับ มันจะทำหน้าที่ บิดโยกไปโยกมา มันไม่ได้ควบคุมข้างบนนะครับ มันแค่ มันแค่มาคล้องกับลูกตุ้มข้างล่าง แล้วก็ทำหน้าที่ สไลด์ไปสไลด์มาเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง แบบที่หนึ่งเนี่ย เป็นแบบ ดี เอฟ ซี เนี่ย มันจะให้ความแม่นยำมากกว่า แบบที่สองนะครับ ที่เป็นแบบ ball link อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีตัว L เข้าไปควบคุมนะครับ แต่ว่า หางของเราเนี่ย ที่มันมีอาการฝืดเนี่ย หรือมันมีอาการโบกสะบัด อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ มันก็ เพื่อนๆสังเกตนะว่าเวลาที่หางเรามันโบกไปมาเนี่ย ถ้ามันโบก มันโบกแล้วมันแบบไม่ไม่ไม่หยุดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย มันมาจากอาการที่หางมันเรามันฝืดนะครับ พอเวลาหางเรามันฝืดเนี่ย มันจะ ควบคุม ทิศทางของหางได้ยาก นะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าหางเราลื่น ก็คือพอเราโยก servo กันหางเนี่ยแล้ว แล้วมันวืดแวดวืดแวดคือมันลื่นอ่ะ อ่าพอมันลื่นปุ๊บมันหางมันก็จะปึ๊บปับปึ๊บปับอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะไปไปหยุดหยุด แต่ว่าถ้าหางของเราเนี่ย มันมีอาการว่าโบกเป็นปลาว่ายน้ำเคยเห็นไหมครับ พอเวลาฮอบินแล้วหางมันแบบเป็นปลาว่ายน้ำเลยนะฮะ มันจะมันจะแบบว่าเหมือนปลาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย โบกเป็นจังหวะวับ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 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือหางของเราเนี่ย มันมี mechanic ที่ การควบคุมใบหางหลังของเราเนี่ยคุม pitch อ่ะ สองใบเนี่ยมันไม่เท่ากัน พอมันไม่เท่ากันนะครับ มันก็เกิดการโบก โบกเป็นจังหวะเหมือนปลาว่ายน้ำนะครับ เพื่อนๆลองคิดตามนะครับ ลองคิดตามนะครับ หางที่มันมีอาการโบก ก็คือว่า ใบพัดสองใบกินลมไม่เท่ากัน พอใบพัดสองใบมันกินลมไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะเกิดอาการที่หางมันโบกไปมานะครับ หางมันจะโบกไปมานะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องหาจุดที่ หาง อ่า mechanic ของมันเนี่ย ก็คือเราต้องหาจุดที่มันโบกให้ได้ว่ามันโบกมาจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆเลยนะ มันมีสองอาการที่เพื่อนๆได้เห็นได้ชัดเจน อาการที่หนึ่ง อาการที่หนึ่งนะครับ ก็คือหางเนี่ย หางมันอ่าบินแล้วมันคือมัน พอมันไปปุ๊บแล้วมันก็มีบินปุ๊บปุ๊บนิดหนึ่งนะครับ พอมาตบมาอีกฝั่งหนึ่งมันก็มีแบบปุ๊บปุ๊บนิดหนึ่งมันไม่ตบหยุดตบหยุดอะไรอย่างนี้นะฮะ นั่นแหละคืออาการหางฝืด นะครับ เพื่อนๆลองถอดบอลลิงก์ดูออกดูนะครับ แล้วก็ลอง เราก็ลองบิดใบพัดดูนะครับ ว่ามัน อ่าว่ามันเป็นงั้นจริงหรือเปล่านะครับ ว่ามันฝืดไหม ถ้ามันฝืดนั่นแหละแปลว่าหางมันทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ถึง servo มันจะพยายามที่จะ จะจะจะโยก arm ครับกับไอตัวลวดลิงก์นะครับ ให้ให้ให้หางอ่ะ มันทำงานแต่คือมันด้วยความฝืดของมันอ่ะมันเลยทำงานไม่เต็มที่มันก็เลยเกิดอาการโบก แต่ถ้าเกิดถ้าโบกถ้าโบกเป็นปลาว่ายน้ำเนี่ยก็คือมัน mechanic อาจจะเป็นลูกปืนแตกแกนคดอะไรเงี้ยเพราะว่าใบหางหลังมันกินลมไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆต้องลองไปไล่ดูนะครับ วันนี้ก็มีคนโทรมา ถามผมในเรื่องของหางเนี่ยแหละ หางโบกหางโบกก็อาการเดิมๆเหมือนที่เคย เหมือนที่เคยปรึกษานะครับ จริงๆแล้ว เรื่องของหางเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะลึก นะครับ คือเพื่อนๆต้องมองให้ออกนะครับว่า อาการที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไร บางทีหลายคนบอกเฮ้ยลูกปืนผมก็เปลี่ยนแล้วนะแกนผมก็เปลี่ยนใหม่ไอ้นั่นก็เปลี่ยนใหม่ไอ้นี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะทำไมมันถึงโบกอยู่ล่ะ จริงๆแล้วการที่เราเปลี่ยนลูกปืนใหม่เปลี่ยนแกนใหม่อะไรก็ตามนะครับ ถ้ามันยังโบกอยู่เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย มันของใหม่แล้วทำไมมันถึงโบกอยู่ มันเป็นที่ว่าเราอาจจะไปขันตรงไหนที่มันแน่นไปบีบไปรัดไปไอ้ไอ้ที่ตรงเกี่ยวกับในตรงของอ่า link piece link piece ก็คือเป็นตัวที่ควบคุม pitch ของใบหางนะครับมันจะเป็นพลาสติกอยู่สองชิ้นนะครับมันจะมีสองรู นะครับตัวนี้แหละมันจะทำหน้าที่ที่จะดึง ดึงให้ตัวอ่าเขาควายเนี่ยหรือตัว tail slide เนี่ย มันโยกไปมามันอาจจะแบบเราไปขันน็อต หนึ่งจุดห้า แล้วไปหนีบอาจจะแบบฝืดหรืออะไรเงี้ยเราต้องดูดูด้วยนะครับวิธีการเช็คเราก็ถอดลวดลิงออกมาแล้วเราก็ลองบิดใบพัดดูนะครับ ว่ามันฝืดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงในเรื่องของอาการหางในคราวหน้านะครับว่า อาการอย่างนี้เกิดจากสาเหตุอะไร อาการอย่างนี้ มันเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับวันนี้ผมขอคุยแบบคร่าวๆก่อนนะครับคุยแบบคร่าวๆก่อน นะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะยังงงๆกันอยู่นะฮะคือ อาจจะยังเอ้ยเอกสายหมุนพูดอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยนะฮะ <laughs> ก็ ยังไงเพื่อนๆก็กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครที่อยากรู้เกี่ยวกับในเรื่องของหาง เดี๋ยวในคราวหน้าเนี่ยผมจะมาขยายความอีกทีหนึ่งนะครับว่า อาการอย่างนี้ มันมาจากสาเหตุอะไรแล้วผมจะแยกเป็นชิ้นๆส่วนเลยว่า อ่าตัวนี้ แบบอย่างหางอย่างเงี้ย ไอตัวนี้ เราต้องยังไงไอตัวนี้เราต้องขันแน่นเกินไปหรือเปล่าแล้วบูทที่เราใช้เราใช้แบบไหนนะครับ แล้วแกนเนี่ย มันจะต้องลื่นมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยว ในคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาเจาะ เกี่ยวกับเรื่องหางให้เพื่อนๆได้รู้นะครับสำหรับในวันนี้ ก็ดึกแล้วนะครับ ก็ยังไงถ้าใครที่อยาก รู้ อยากจะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องหางอย่างนี้ก็กดติดตามให้ผมเลยนะครับยังไงก็ ยังไงก็ฝากฝากกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับก็สำหรับในวันนี้ก็ดึกแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาพักผ่อนก่อนนะฮะ วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับในวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ